กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ ตื่นเช้าเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นตั้งแต่ ห้าโมงเช้าพี่น้องเนาะ ตื่นมา อาบน้ำแต่งตัว อ่าเตรียม ถ่าสะบุญพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นแต่ เช้าๆนอน อ่า คืนพัก คืนแรกพี่น้องเนาะ นอนคืนแรกโอ้ย ก็ว่าเตียงนุ่มแฮะ <laughs> นอนเจ็บหลังเลยดิพี่น้องเนาะเตียงมันเตียงมันเอ็นมาจังเลย <laughs> นอนคืนนี้ป๊า ฝัน ฝันหลายอย่างพี่น้องเนาะฝันปุ๊บ คนใดแต่พื้นแต่พื้ <laughs> ฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนพี่น้องเนาะฝันป๊าดฝันยาว ฝันหลายเรื่องหลายราวคืนนี้ เอ้สาวตะวันกัน
สบายดี
เป็นได้นอน คืนพัก <laughs> คืนแรกคืนนี้
หลับๆตื่นๆมันแบบเสียงเตียงมันกระดังแน่เนาะวิทพลิกกระโตมามันกระดังพลิกไปทางนั้นมันกระดัง แล้วมันเอ็นทางหลังกลางแบบนี้ มันสูงทางลุ่ม
นอนบ่ได้ฝันเลขฝันเบอร์วะ ฝันอยู่บ่คืนนี้
บ่ได้ฝันฝันแต่ว่าไปหันไปเนี่ยเขาสอบบุญซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อทิวเทียน
ถูก <laughs> ซื้อธูปซื้อเทียนอย่างเด้บัดนี้
<laughs> ซื้อธูปซื้อเทียนไปบูชาอย่างกับผู้นี่แหละ
อันนี้ฝันว่าถึกเลข <laughs> พี่น้อง ฝันมาถึกเลขเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะ ฝันมาถึกเลขสี่ตัวห้าล้านว่ะ บัด เบิ่งเลขกันถึกว่ะบัดว่าสิขี่รถไปเอาเงินบัดเฮ็ดบิน เจ้เลขเงินเฮียว่ะ หาตะบึดตะพื้อว่ะ แล้วบัดบ่ได้ซ้ำ <laughs> บุญมีแต่กำบังว่ะ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่ะขาดสิบ่ได้เงินว่ะแต่ตื่นมาบัดฝัน บ่ได้บัดฝันว่า ฝันหลายตอนนะคืนนี้ ฝันว่าอั่น ทหารได้ว่ะ <laughs> ทหารได้ในสี่คนว่ะ ทหารได้ในสี่คนบัดข้อยน่ะขี่รถไปกับเจ้าว่ะ เขาเจ้าน่ะเห็นเฮาว่ะเห็นเห็นข้อยกับเจ้านี่แหละ แล้วเพิ่นน่ะไล่ว่าว่ารถเฮาเถื่อนว่ะ เฮาก็ขี่ ขี่แล่นเข้าป่ามาได้ว่าพบเพิ่นว่ะ <laughs> บ่เพิ่นไปได้อยู่หนองน้ำว่าหนองน้ำก็มี มีปลาใหญ่เด้ว่าหนองน้ำนี่ไง มีปลาใหญ่มี มีแค่ว่าหนองนึงว่าแล่นมาพบหนองนี่ว่ามีปลาใหญ่อีกว่ะ ผ่านหลายเรื่องหลายราวเด้พี่น้องเอ้ย
สิได้เปล่า
โอ้ยว่ะ ซื้อเลขปลา <laughs> ยันบ่ถึก <laughs> เช้าเลยซื้อเลขนี่ซื้อบ่ถึก บ่ฮู้ว่าสาวบุญสิพาไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตื่นแต่ ห้าโมง ตื่นมาอาบน้ำอาบใน ถ้าสาวบุญถามบ่ฮู้ว่าสาวบุญเพิ่น แล้วแล้วบุตอนนี้ <laughs> ตื่น เพื่อแต่งตกแต่งตัว ถ้าเพิ่นยังไคกว่าเพิ่นท่าเฮาพี่น้องเนาะตื่นแต่เช้า พุ่นแหละมานี่ ออกไปหากินข้าวรอบเช้าก่อนเมื่อคืนนี่อยากเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากเข้าตอนดึก ว่าสิย่างไปซื้อก็ มันไกลไกลจากบ่อนซื้อน่ากินแน่ ว่าสิย่างไปซื้อมีก็ ย่างเออก็มีบ่มี อยู่หั่นก็แต่เก่านี่เพื่อนพักนี่เขาเจ้าน่ะสิขาย อ่า ขายมีขายหยังพี่น้องเนาะ ตอนเช้าอันนี้บัด อันขายมีขายหยัง อันนี้บัดบ่มีมีก็ เลยอดเอา พุ่นแหละ จักหน่อยจั่งออกไปหา หากินพี่น้องเนาะ หากินไปหาซิม ไปพี่น้องเนาะถ้าจักหน่อยถ้าสมมุติแต่งแต่งตัวแล้วจั่งค่อย ออกไปข้างนอก หากินบัดนี้ อาหารเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวเปียกฮ้อนทวนทวน โอ้ ข้าวเปียกเนาะอันนี้อันนี้เพ้ออันนี้
พุ่นเด้นี่บ่
อืม ข้าวปุ้นบ่มีแล้ววะเนาะ ไปเอาหยังเจ้า
นี่
ปาดตาแซ่บแท้
เฟอปาก เฟอหยังเฟอสาละวัน
เผอสาละวันเผอเมืองคง หากมันคือเส้นน้อยเนาะ
เส้นน้อย
แซ่บบ่
คือเส้นน้อยเฮ้ย
แซ่บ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 
แซ่บๆอาหารเช้า เอาเดี๋ยวสิกินเฟอก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาต่อพี่น้องเนาะต่อจากร้านข้าวเปียก แล้วก็ ไปเบิ่งเซ่บัดนี้ สบุญเพิ่นพามาเราเบิ่งเซ่พาไปหาปลาบัดนี้
สิพาเจ้าไปหาปลาแล้ว
ลงไปหาปลาบ่
ไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งว่าบ่อนนี่ที่ว่าสุข่อยข้ามเด้ข้ามไปบ้านท้องใส เด้บ้านท้องใสอยู่ฝั่งนั้น
อันนี้ พาว่าทางซ้ายบ่นี่นะ
แม่นฝั่งบ้านท้องใส ก็เลยสิไปเบิ่งกันว่าเป็นจังใดท้องใสมาได้บ่อะ ไปย่างไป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 นำกัน
มาคือรถจักรเขาเจ้าข้ามมาอยู่
ข้ามบ่แม่นท้องใสบ่
ได้บ่ แม่นบ่
เขาข้ามมาได้เขา เขาสิไปได้อยู่บ่ เป็นทางเนาะ เขาสิกล้าบ่ว่าเป็น
พระเจ้าน่าสิข้ามได้แต่ว่าเนาะคือว่า
ได้
รู้จักหาพระเจ้าคือเอาลง
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเคยแล้วเด้
โอ้โห บ่ย้านบ่
โอ้หน้าผาก็มาได้เนาะ โอ้
ที่ใช่นี่
ว่าสิข้ามไปคุณมันสิข้ามได้เหรอ
ได้ท่านี่บักกัน
มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน ตอนเข้ามาเนี่ย ตะกี้นะน้ำมันอยู่ น้ำมันย่างลงมานี่ได้เลย
ไว้ให้ก็ได้
ฮะ
ยังเอาไว้ก็ได้
อ๋ออันนี้เขามาซองก่อน
ระยานแท้อันนี้ ข้ามไปบึงกาฬในเครือใหญ่
เจ้าสิกล้าข่าวมาว่าสิ
ฮะ โอ้ยกล้าเลยนะไผ่
แต่ถ้ารอมันก่อนว่าท้องใสสิมา
ขนาดน้ำน้อยๆตอนนั้นข้ามไปเอาหักไม้นะยัง
อื ม
หลดหลอกละติ
แล้ว
ถามว่าสิข้ามไปพุ่นก็ต้อง
ไปสิขามขามบ่
ขับลงลุ่ม
ข่อยบ่ข้ามนะข่อย
ไป
ญาติเนาะ
ยังบ่ได้ขาม
ลงมาเบิ่งก่อน
มันมารอรับคนอยู่ อยากขามอยู่ แม่นบ่ จักพันจักพันเที่ยวละเท่าใดนี่
คนหนึ่งไปกลับสิบพัน
ไปกลับสิบพันกีบ
แม่น
แก้วบาท้
โอ
ยาว
เรียบร้อยพู
พุ่นน่ะ ไปได้ได้พี่น้องเลย
เอ้าบ่ได้ติดจักรบ่นี่ ไปแบบนี้ได้บ่
สุกออกก่อนเลย
บ่ทันได้ติดอยู่เด้จ้ะ
เออก็เดี๋ยวว่าไปแบบมันฮอดไสฮอดหั้น
อันนั้นคือฟังบ้านท้องใสพี่น้องเลย
เออ
ตอนที่เฮามาน่ะมันอยู่ลุ่มโพด
เลาะเบิ่ง แคมป์เซบ้านทองใสก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
กินอื่นยังบ่เคยมา
ทางไหน โอ้กว้างกว่าน้ำของอีกบ่จักเนาะซ้ำสูสีจักเนาะ กว้างอะดิ รอบละเท่าไหร่ก็เพิ่นว่าไว้นี่นะรอบละสิบพันบ่
พันไปกลับ
ไปกลับสิบพัน
แม่น
อ่า เออ โอ้กว้างแท้นี่โอ้ยขนคิงลุก <laughs> โอ้มันยังลงได้นี่เมื่อวานนี่คือสิขึ้นได้กว่านี่เมื่อวานนี่น้ำมันลงได้ดิ
มันนี่นะ ตอนเฮามาน่ะ นี่เด้พี่น้อง
ลงเป็นเม็ดพู
ต้องเป็นแมทนี่เด้ ตอนบ่ข่อยมาแต่กี้น้ำมันมีแต่ทางลุ่มเด้ อืม
ปาด อันนั้นอันนั้นกาแฟบ่อันนั้นเนาะ
อันนั้นเป็นเป็นเครื่องโปมน้ำเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงเด้
ตัวสีชมพูน่ะ
ฮอดยามนั่นแหละเขาเป็นน้ำที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นเด้เอาขึ้นใส่ไหนาเฮ็ดนาแซง
โอ้ เขา
ตอน ตอนมาแต่กี้น้ำอยู่ลุ่มน้ำมันก็บ่ได้ไหลแรงเลย แต่ว่าเขาเจ้าเคยแล้วก็เขาเจ้าก็ไปได้
หากบ่ค่อยเห็นคือแม่น้ำของนะเขาเจ้าไหลมองเนาะ ให้เขาเจ้าก็ไหลอยู่บ่
เขาก็เฮ็ดนะเด้นี่ ตามแคมนี่นี่บัดยามนั่นเขาปลูกผักปลูกมีได้บ่สิเอ้ย
ยามแล้งบ่
แม่น
ปลาไหลอยู่น้ำ
เดะมันมันมันขึ้นมาฮอดไสตอน
<laughs> เด้นี่พี่ได้ขึ้นมาน้ำกันน้ำไว้ได้พี่ ลงเป็นแมตรพู้
อืม หั้นเด้เนาะ
อันนี้ขี่พายุ
เห็นแต่ทองใสว่าน้ำมันสิท่วมแล้วเพิ่นว่า อ่า น้ำสิท่วมแล้วว่าซั้น
ให้ทองใสเพิ่นมาแล้วบ่โทรกี้นี่
โทรบ่รับ สงสัยกำลังมา
ขับรถไปจัง
แม่นกำลังมา คันมาก็สิมาเที่ยวนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นไปส่งแล้วมันต้องมีผู้มานำนะ มันต้องมีคนมานำ
ลงมาพุ่นอีกบ่
นี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่เบิ่งไปส่องมาก่อนมาส่องเบิ่งหม้องนี้ก่อนจะว่าเห็นบ่จ๊ะอืมมีฮอดรอยรถจักรคนได้อยู่นี่ก็ได้
มาที่
อันนี้เขาเวลาเขาขึ้นแล้วก็บักเขารถเขาสิขึ้นท่านั่น
อืม
นี่เด้บ่อนเขาเจ้าไปส่งไป
บ่อน
เด้นี่เขา
บ่อนบักอันนั้นบ่
แม่นมันสิมีบักนะยับไปหน่อยหนึ่งนะ
ลองไปรถนะวันนี้จังฮู้
แต่ว่าข้อยสิพาเจ้าไปข้อยสิพาเจ้าไปเจ้าบ่ต้องย้าน
เออบ่อนบ่อนบ่อนรถจักรลงหั่นบ่
เด้ๆแม่นแม่นรถจักรลงหั้นบ่เขาลงเขาก็เรียงเบิ่งนี่ทองใสคันนั้นของทองใสบ่บ่แม่นสีแดงทองใสสีฟ้า
เบิ่งซูมให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ เห็นบ่ บนทางลง
หนทางลงเหรอบักเขาเจ้าก็ท่าอยู่หั้นแหละถ้าเบิ่งอยู่
อันนั้นอันนั้นขัวบ่
แม่นแม่นเป็นครัวอันนั้นก็
โอ้ขัวไปพุ่น
แม่นบ่ของทองใสลงท่านี่บ่น้อยตอนน่ะ
แม่นแม่น
โอ้หมู่บ้านใหญ่บ่
ทางอันก็มีบ้านเนาะ
สิบบ่อ๋อบ้านทองใสแด้บ้านพังพาน
บ่แม่นเดะแม่
ทางนั้นเอิ้นบ้านหยังเนาะ
พังพาน
แม่
ฮะ
เราต้องได้ขี่ลงพู้นอีกเดะ
พู้นเนาะเฮาของเฮาต้องไต่ครัวตัวนั้นเนาะ
แม่น ต้องขี่
ทองใสต้อง
แม่นบ่
ลงพู้นอีก
ไต่ครัวตัวนั้น
โอ้
แต่มาน่ะเกี่ยวมาท่านี้ เพราะอันทางนั้นบ่มีทาง
อืม
แล้วมาลงอยู่นี้
น้ำท่วม
ถ้าเราอยู่นี่ต้องเราต้องได้ขี่รถไปไกลบัดนี้
น้ำขึ้นท่วมบ่ฝั่ง
ฮะ
คันน้ำขึ้นท่วมบ่ฝั่งนะ
ท่วม ท่วมก็ประมาณมื้อสองมื้อ
รอหาต้องใส่
ขนาดเซมันใหญ่เนาะ
น้ำคลองสิส่ำใดติ
<laughs> มาบ้านเพิ่นก็มาเลาะเบิ่งพี่น้องเนาะคือกันอยู่บ่ <laughs> โดนๆเราได้มาเทื่อหนึ่งเราก็มาเบิ่งแปะหูแปะตาอ่ามีผู้หนึ่งอยากข้ามไปอีกเด้นี่
รถเขาเจ้าก็มาแต่ทางนั้นคือกัน
อ้าวบัดคือ
ฮะ
รถใหญ่อะสมมุติว่ามีรถรถใหญ่ข้ามไปได้บัดนี้
บ่รถใหญ่ก็ฝากเมียข้อยมาซุนั้นก็ฝากไว้นี่
อ้าวบ่คือแบบคือรถใหญ่แบบคนภาคเรือนั่นหั้นนะ
ฝากเรือนนั่นเขาก็เจ้าก็บ่ได้มา
อืม
เขาก็รอท่าขัวจมทางพู้นข้ามได้พู้นแหละข้อยเอาไปตอนนั้นข้อยโค้งไปพู้นข้อยจนอยากไห้ข้อยย้านฝนตกลัดทางข้อยออกไปจนบ่ได้นั่งข้อยไปตอนน่ะ ย้านเดะย้านมันออกมาบ่ได้
คันคือยามนี้แม่นเอาข้ามไปบ่ได้เนาะยามนี้
แม่นแม่นบ่ได้เลย ทางผ่านน้อยเลย ไป ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง และพ่อท้องใสเพื่อจะว่ากันเนาะ ขี่มาลัดขาท้องใส
โอ้เขาเจ้ามาแต่
ส่วนทาง
ขึ้นแต่อันนั่นพี่น้องเนาะ
ไป
ขึ้นแต่บ้าง
ว่า ท้องใสได้เนาะ
อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเนาะจังไดก็พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มา หาเลาะ รอเบิ่งแคมซี่พี่น้องเนาะ เอาจังไดก็พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ